สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมกินเล่นที่บ้านกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยุคโควิดก็ออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคะ วันนี้เราก็มีส่วนผสมนะคะ ก็เป็น มะพร้าว ใบเตยค่ะ
โอ
แล้วก็กะทิที่ผสมเกลือแล้วนะคะ
้
แล้วก็
สาคู
สาคูแล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมีน้ำที่เดือดแล้วว่า
โอเค ตอนนี้เราต้มน้ำเดือดแล้วอุ้ยเรายังไม่ได้ใส่ใบเตยลงไปในน้ำเลยเดี๋ยวใส่ใบเตยกันเนาะเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะเอาใบเตยใส่ลงไปในน้ำนะคะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมๆค่ะ 1 2 3
รอสักครู่
รอสักครู่นะคะ
A few moments later.
อู้เป็นไงอะ หอมไหมคะ
หอม
หอมแล้ว แล้วน้ำก็เดือดแล้วด้วยเนอะดังนั้นเราก็เอาแค่แบบ หอมนิดๆหน่อยๆอ่ะพี่ณดาตักออกไปเลย เดี๋ยวตักใบเตย
แต่ถ้าเป็นพลาสติกต้องอย่าไว้นานนะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะไหม้ได้ ตาดา เอาไว้ไหนเหรอ
เอาไปใส่ในกระมังนั้นได้เลยค่ะ นู่น <laughs> ใส่ในกระมังนั้นแหละลูกโอเคเอาวางไว้ อ่ะต่อไป เอาสาคูพี่ณดาสาคูมาใส่
เทลงไปเลยใช่ไหมคะ
เอาทัพพีมาช่วยเขี่ยลงไปลูก อันนี้
ไม่ตักใช่ไหม
เขี่ยลงไปเลยเขี่ยๆค่อยๆเขี่ยลงไป
โอ้ยร้อน
มีความกังวลว่ามันจะละลายไปกับน้ำนี่แหละ
โอ้ย ร้อนมากเลย
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวช่วย ตอนนี้ก็ ยังไงใส่สาคูไปแล้วอันนั้นเอา ทัพพีมาคนเล็กๆน้อยๆไม่ให้มันติดกันแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่สาคูแป้งมันก็ไม่ค่อยจะติดกันหรอก คนเล็กน้อยค่ะแล้วเดี๋ยวก็รอให้มันสุกเนาะ พี่ณดาคนลูกคน
ให้ดู
คนเนี่ยค่ะเดี๋ยวมันติดเป็นก้อนค่ะลูก โอเค เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวมาดูใหม่นะ
มันเริ่มจะติดกันแล้ว
กลิ่นหอมมากเลยใช่ไหมคะ
โคตรหอมอ่ะ
โอ้หอมแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันก็จะสุกแล้วเนาะ เพราะว่าเนื้อมันใสแล้วไม่มีเป็นไต
เดี๋ยวเราจะมาใส่มะพร้าวนะคะ
เราใส่แบบชิ้นใหญ่ๆเลยเวลากินเราจะได้แบบว่า ได้เต็มปากเต็มคำใช่ไหมณดา
ไม่นะหนูชอบชิ้นๆมากกว่า
หมายถึงว่าชอบชิ้นเล็กๆอะเหรอ
อ่ะฮะกินง่ายกว่า
อ๋อ ไม่ทานแล้วก็เราไม่ได้หั่นนะคะเพราะเราก็ไม่อยากหั่นให้มันเละเทะด้วย <laughs> เย่นี่แล้วก็คนมะพร้าวลงไป น่ากินอะ สีแบบแปลกมากเลยปกติไม่เคยทำสาคูแบบนี้นะคะเราก็จะเคยทำแต่สาคูใบเตยที่ว่าแบบเขียวๆ
คราวนั้นเราก็ทำน้ำผึ้งเจลลี่น้ำผึ้งนะ วันนี้เราก็จะมาทำมะพร้าวสาคู สาคูมะพร้าว
<laughs> ขูดเนื้อมะพร้าวกัน โอ้ยอันนี้เป็นเนื้อมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ต้นชายฝั่งบ้านเรา <laughs> ไม่รู้ป้าป๊าเอาไว้ขายเปล่า แต่ว่าเราเอามากินแหละ คราวที่แล้วพ่อเห็นสอยไปขายอยู่
ทำแบบนี้ได้ไหม
ทำได้ไหม ได้ได้ได้ ควักออกมาให้เป็นชิ้นๆดูที่พี่ณดาจะทำมะพร้าวได้เปล่า เย่เออ เดี๋ยวก็ทำเป็นชิ้นๆเอาไว้ใส่ใน สาคูจะได้อร่อยอร่อยใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
<laughs>
อุ้ยมันมีเปลือกติดมาด้วยมันก็เอาออกนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำตาลนะคะ
โอเคใส่น้ำตาลลงไป เอาคนหน่อยเร็วอันนี้คือเราไม่ได้ใส่หวานมากใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเป็นพวกไม่กินหวานที่ไหนได้น้ำตาลเรามีแค่นี้ <laughs>
กลิ่นหอมมากค่ะ
หอมจังเลย คือสีเนี่ยจะไม่เหมือนกับสาคูที่เราเคยเห็นตามท้องตลาดนะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นสาคูแท้ 100% ไงเลิศไหม ไม่มีแป้งห่อหุ้มค่ะ เนื้อสาคูล้วนๆนะคะ เนื้อสาคูที่เขาอัดแบบเป็นเม็ดๆกลมๆอะเนาะ สีมันก็เลยจะแบบเหมือนเปลือกไม้เปลือกไม้ โอเค เราทิ้งไว้ก่อนค่ะดา เดี๋ยวสักพักเราจะเอาเนื้อมะพร้าวใส่ลงไปด้วย ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ยกขึ้นมาแล้วนะคะ สุกแล้ว ต่อไปณดาทำกะทิค่ะ หัวมันที่จะเอาไว้ราดนะคะ
ไป
โอเค มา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 โอเค โอเค เร็วเร็วเร็ว ค่อยๆ
ให้มันเป็นแบบนี้นะ
ก็แม่บอกแล้วให้ณดารีบมาณดามัวแต่เดินอยู่ เพราะว่าเมื่อกี้ยกอันนี้ออกแล้วก็เลยตั้งหม้อเลยไงคะ
การทำต้องมีการว่า ใช่ไหม
เอา นี่
เนี่ยค่ะเราอยากเคี่ยวให้มัน มันนะคะ
โอ้ก็คือไม่ให้มันแตกเป็นน้ำมันออกมา ไม่งั้นมันจะ
ใช่ ไม่รู้
ไม่น่ากิน ใช่ป่ะ พอมันเป็นน้ำมันอ่ะ โอ้ เดือดพุกพักแล้วค่ะ อุ้ยเดือดขึ้นหน้าจอเลย นี่เราใส่ใบเตยเพื่อความหอมด้วยนะ
เดี๋ยวขึ้นหน้าจอก็คือควันนะ
ใช่แล้ว โอเค หอมหวน หอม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 ไหมหอมไหมพี่ณดาหอมไหม
อ๋อ
<laughs> กลิ่นหอมแบบว่า หรือกลิ่นคัดจมูกเนี่ย
คัดจมูก
แล้วเราก็ได้แล้วนะคะตอนนี้เราโรยหน้ากะทิไปแล้วเป็นไงณดาณดาหยิบโชว์หน่อย นี่เวลอยู่ใกล้ๆนะหอมไหมหอมไหมนิวตันหอมไหมลูก
หอม
หอม
ลองดมอันนี้ไม่หอมไหม
ระวังนะอันนี้โอ้อันนี้ร้อนนะลูก
อันนี้หอม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะ
ทานกันเลยนะคะ
ทานกันเลยแต่อันนี้ยังร้อนอยู่โอเคเดี๋ยวเราไปทานกันนะคะแต่ว่าสำหรับ มื้อนี้ถือว่าผ่านแต่รสชาติเป็นยังไงไม่รู้ณดาอ๋อยังกินไม่ได้หรอรอก่อนอ่ะพี่ณดา ร้อน
นี่ช้อนมันร้อนแต่ว่า อันนี้ไม่ได้ร้อนเลย
ร้อนป่ะนิตัน
มันไม่ได้ร้อนเลยแม่ จออะไรสุดๆไปเลย
นิวตันอร่อยเปล่า
อร่อย
อร่อยพี่ณดาเป็นไงคะ
โคตรโคตรที่จะอร่อยค่ะ
คือแบบเนื้อสาคูมันนุ่มด้วยเนอะ
ใช่มันเหมือนชาไข่มุกเลยแต่รสชาติจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่
<laughs> ปกติที่เรากินพวกสาคูที่อื่นอ่ะมันก็จะแบบเนื้อเป็นไตๆนะคะแต่อันนี้แบบโหมันไม่มีความเป็นไตเลย
มันนิ่มๆเหมือนชาไข่มุกแต่ว่ามันจะละเอียดอ่อนกว่า
โอ้โห
มันพอเอาลิ้นอ่ะ บีบแค่นี้มันก็เหลวแล้วอะ โอ๊ยตุ้มบัง
เดี๋ยวเราไปกินกันเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะลองไปทำกันเองนะว่าจะรสชาติเป็นยังไงบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะคะบ๊ายบาย